มีพูดถึงเรื่องคดีเอ๋ปารีณาทำไมเงียบไปคะ
ตอนนี้เอาอย่างนี้นะฮะ กรมป่าไม้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษ2คดีใหญ่ๆ 2 คดีใหญ่เฉพาะเอ๋ปารีณา2คดีใหญ่ๆทั้ง2คดีใหญ่เนี่ยมันเข้ามือตำรวจแล้ว
ค่ะคุณเอ๋ปารีณาไกรคุปต์
แล้วก็จากตำรวจ ก็ปรากฏว่า ทำท่าจะถูกเตะไปที่ปปช.
อืม
เพราะอ้างเหตุ เอ๋ปารีณาเป็นนักการเมือง
อืม
ดังนั้นเตะลูกเตะสำนวนไปที่ปปช.
โยนไปปปช.
ถูกต้องลากไปอีกกี่ปี
อืม ขอให้ปปช.เร่งเป็นคดีที่หนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ได้
ติดลัดคิวมา
ไม่ได้
<laughs> จบข่าว
ไม่ได้
อืม
ขออะไรที่ให้ไม่ได้
มีคนเขาเดาอย่างนี้เอ๋ก็รอดแล้วล่ะ
ก็ <laughs> ว่ากันไป ว่ากันไป
คดีบ่อนน่ะทำไมเงียบไปคะคุณดนัยบ่อนพระรามสามทำไมเงียบทำไมเงียบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆให้การเมืองมันซาๆนิดนึงให้เรือดำน้ำมันเอาอยู่แล้วเคลียร์เรื่องเหมืองทองนิดนึงผมเชื่อว่าเดี๋ยวสื่อย้อนกลับมา อัปเดตไอ้ของเก่านี่แหละ ถูกไหม
แต่เดี๋ยวมันก็จบดูละดูรูปการดูรูปทรงละดูเบื้องหลังละเดี๋ยวก็จบ
<laughs> คดีเอ๋รุกป่ารุกสปก.คดีพ่อเอ๋ทวีไกรคุปต์รุกป่ารุกสปก.มันคดีซ้อนคดีนะ คดีบ่อนพระรามสามบ่อนเฮียตี้มือเคลียร์ทั่วราชอาณาจักรของบิ๊กตำรวจคนหนึ่ง
อืม
แล้วคดีอะไรกัน มันก็คาราคาซังอย่างนี้แหละ
อืม
นะโอเค
คาราคาซังไปเรื่อยๆเรื่องบ่อนรอก่อน
มีจังหวะ จะย้อนมีจังหวะจะย้อนนะโอเค
อืม